ช่วงนี้อากาศร้อน แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะร้อนขึ้นเรื่อยๆ แม้จะมีฝนตกมาบ้าง ที่ว่าหลายคนนะไม่ชอบนะ ร้อนแบบนี้ เพราะว่า มันทำให้เป็นทุกข์ แต่ถ้ามองในแง่ของ ผู้ใฝ่ธรรม ไม่ได้มองอย่าง ชาวโลกทั่วๆไป ร้อนแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ บางคนจะบอกว่าก็ดีที่ไม่ร้อนไปกว่านี้ บางแห่งบางที่ก็ สี่สิบ สี่สิบห้า องศา มองแบบนี้มันก็ทำให้ ความร้อนที่ ต้องเจอเจอมันกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยลงไป แต่จริงเนี่ย เรายังสามารถใช้ประโยชน์จากความร้อนแบบนี้ได้ อีกหลายอย่างนะ คือเอามา เอาเหตุการณ์ที่ว่านี้มาดูจิตของเรา เวลา กายร้อนเนี่ย เห็นใจมันร้อนไหม มันรุ่มร้อน เวลากายทุกข์เนี่ย เห็นใจมันทุกข์ไหม ถ้าเห็นเนี่ยเป็นของดีนะ แต่ถ้าไม่เห็นก็ เสียโอกาส ไม่ใช่แค่เสียโอกาสนะก็ทำให้มีความทุกข์เพิ่มขึ้น ทุกข์คูณสามเลยทีเดียว เพราะว่า ทุกข์กายมัน ก็แค่หนึ่งนะ แต่พอทุกข์ใจนี่มัน เติมไปอีกสอง เป็นสาม เวลาทุกข์กาย ถ้าเราปล่อยใจทุกข์ด้วยนี่มัน ความทุกข์มันคูณไปเลยนะ สาม มันไม่ใช่แค่ เสียโอกาสในการมา ฝึกจิตดูใจ แต่ว่ามันยังทำให้ เกิดการซ้ำเติมเพิ่มทุกข์ให้กับตัวเอง คนส่วนใหญ่เนี่ย เวลากายทุกข์เนี่ยไม่ค่อยเห็นนะว่าใจมันทุกข์ด้วย ไม่ใช่แค่กายร้อนอย่างเดียวนะเวลากายปวดกายเมื่อย คนส่วนใหญ่ก็ เห็นแต่ความทุกข์กาย แต่ไม่เห็นความทุกข์ของใจ เคยถามโยมที่มา นั่งฟังธรรมะ ที่นี่เนี่ย เป็นชั่วโมงชั่วโมง จนเย็นเลย ก็ถามว่าทุกข์ไหม ทุกคนก็ตอบว่าทุกข์นะ ทุกข์อะไรบอกทุกข์กายมันนั่งนานปวดเมื่อย ขัดบางคนก็อาจจะปวด ปัสสาวะ ถ้าถามว่ามีทุกข์อย่างอื่นอีกไหม หลายคนก็งงนะ มีด้วยเหรอทุกอย่างอื่นน่ะ ก็มีแต่ทุกข์กายนั่นแหละ ก็เลยถามว่าแล้วใจไม่ทุกข์เลยเหรอ พอถามเขาก็เริ่มเห็นแล้วเห็นใจมันทุกข์เห็นใจมันบ่น เห็นใจมันหงุดหงิด บางทีมีเสียงในหัวนะ เมื่อไหร่จะเลิกเสียทีเมื่อไหร่จะปล่อยพักเสียที ฉันปวดเหลือเกิน อยากเข้าห้องน้ำ ไอ้เสียงบ่นเนี่ยมัน ดังระงมในหัวนะ แต่หลายคนไม่เห็นนะ ก็ปล่อยให้มันเล่นงานจิตใจ ปล่อยให้มันกระทำกับใจของเรา เรียกว่าเป็นการซ้ำเติมเพิ่มทุกข์ให้ เวลาร้อนก็เหมือนกันนะ อากาศร้อนนะกายก็ร้อนอันนี้ธรรมดา แต่กายร้อนเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าใจก็ต้องร้อนไปด้วย เวลากายทุกข์ไม่ได้แปลว่าใจต้องเป็นทุกข์ด้วย ทำไงถึงใจจะไม่ทุกข์นะก็ต้องเห็นก่อนนะเห็นว่าใจมันทุกข์ยังไง มันมีความขุ่นมัวมันมีความหงุดหงิด เนี่ยคืออาการของใจ ซึ่งมันก็ เรียกว่าเป็นน้องๆโทสะ โทสะเกิดขึ้นในใจแล้วยังมองไม่เห็น อันนี้เราอารมณ์นะอารมณ์ ที่เกิดขึ้นในใจเป็นอารมณ์อกุศล แล้วยังมีความคิดอีกนะความคิด ความคิดนี่บางทีก็เหมือนกับเป็นเสียงในหัว ร้อนเหลือเกินร้อนเหลือเกิน ทำไมมันร้อนอย่างนี้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ทำไม ไม่มีพัดลมไม่มีเครื่อง ปรับอากาศ มันก็มีเสียงบ่นอย่างนี้แหละ ในหัวเรา ถ้าเห็นมันนะมีประโยชน์นะ ถือว่าเป็นการฝึกนะ ฝึกอะไรฝึกดูจิต ฝึกดูจิต คนส่วนใหญ่จะฝึก เอาแต่ความสงบ ไม่ค่อยสนใจที่จะฝึกดูจิตเท่าไหร่ ก็ดีนะที่มาสนใจเรื่องการภาวนา มาสนใจเรื่องการฝึกจิตแต่ว่า ส่วนใหญ่ก็ หนักไปทางจะเอาความสงบ ก็เลยอยากจะ รับรู้แต่สิ่งดีๆคือความสงบ แต่สิ่งที่ไม่ดีเนี่ย เช่นเสียงบ่นความหงุดหงิด มันก็มีประโยชน์ที่เราควรจะเรียนรู้นะ เพราะว่าถ้าเราเห็นมัน มันก็จะมารบกวนจิตใจได้ยาก พอเห็นแล้วเนี่ยถ้าเห็นเป็นนะมันก็จะวางใจที่ร้อนรุ่มมันก็จะเริ่มเป็นปกติ นักปฏิบัติบางคนนี่ทำมาเป็นปีๆบางทีเป็นสิบปีนะ แต่ว่า ไม่เคย ที่จะฝึกดูจิตเลยนะ จะเอาแต่ความสงบ พอจิตไม่สงบ หรือพอมีเสียง รบกวน ก็หงุดหงิดขึ้นมา แต่ว่าไม่เห็นไม่ทันเห็นความหงุดหงิดที่เกิดขึ้น ก็เลยปล่อยให้ความหงุดหงิดมันเล่นงานจิตใจ แล้วคราวนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ ความร้อนนะ ต่อไปมันจะมีความปวด ปวดเพราะ นั่งนานปวดเพราะมีแผลปวดเพราะ มีโรคภัยไข้เจ็บ หลายคนพอป่วยเนี่ย มีความปวดเกิดขึ้นก็ หวังพึ่งยา มีหลายคนเนี่ยพอปวดนิดปวดหน่อยก็พึ่งยากินยา ไม่เรียนรู้เลยนะว่าเออความปวดมันมาเนี่ยเพื่อ มาสอนให้เรา รู้จักเรียนรู้ เรื่องแต่มารู้กายนะเวลาปวดเนี่ยกายมันเป็นยังไง หัวใจมันเป็นยังไงมันเต้นเร็วไหม ตัวมันร้อนไหม มีอาการเกร็งที่ไหนหรือเปล่า หน้านี่คิ้วขมวดไหมอ่านี่เรียกรู้กาย ต่อไปก็รู้ใจนะรู้ใจ ก็คือเห็นความหงุดหงิดเห็นความไม่พอใจ เห็นความขุ่นมัว เห็นโทสะที่เกิดขึ้น แล้วก็เริ่มที่จะสอการเหวี่ยงวีนใส่คนรอบข้าง <coughs> นี่เรียกอารมณ์ไม่จอย <coughs> ใครมาอยู่ใกล้ๆก็ เจอนะ เจอ คำพูด เจอสีหน้าท่าทางที่ทำให้ต้องถอยห่าง อันนี้ก็เรียกว่า มันเกิดพลังลบขึ้นมาพลังโทสะ เพราะว่าไม่รู้ทันนะความ โกรธ ความหงุดหงิด คนเป็นกันเยอะนะเวลาปวด เป็นไข้ไม่สบายยังไม่ต้องถึงขั้นป่วยหรือ ป่วยหนัก ก็จะเวียงวีนเวียงวีนใส่คนรอบข้างอารมณ์ไม่ดี ยิ่งถ้าป่วยด้วยโรคร้ายเวลานี้ยิ่งหนักเข้าไปอย่าง กราดเกรี้ยวใส่ผู้คน นี่เพราะว่าไม่เห็นนะ ไม่เห็นความโกรธ ความหงุดหงิดที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่แค่อารมณ์นะมันความคิดด้วยนะความคิดที่ โวยวายตีโพยมีคำพูดโวยวายตีโพยตีพายคร่ำครวญ ว่าคนโน้นโทษคนนี้ โทษชะตากรรมโทษดินฟ้าอากาศ มันคิดออกมาเป็น เป็นคำพูดเลยนะ เหมือนกับเป็นเสียง ในหัว ก็ต้องฉลาดที่จะทันนะเห็นมันนะ เพราะว่าถ้าเห็นมันแล้วเนี่ยมันก็จะ ไม่ป่วนจิตใจเรา มันก็จะเริ่มสงบเพราะว่า มันเกิดขึ้นเนื่องจากความหลงขาดสติพอเรามีสติมีความรู้สึกตัวมันก็ค่อยๆหายไป แล้วต่อไปเราก็จะ <coughs> จากการเห็นจิตนะดูจิตบ่อยๆมันก็จะมาเห็นเวทนา เวทนานี่ก็ ได้ยินครูบาอาจารย์พูด สวดมนต์ก็สติปัฏฐานสี่ก็มีพูดถึงเวทนานุปัสสนา แต่ละคนก็ สวดไปก็ปล่อยผ่านไป ไม่คิดที่จะฝึก จิตให้เห็นเวทนา ใจมันจะเห็นเวทนาได้มันต้องเห็น อารมณ์เห็นความคิดก่อนนะ ถ้าไม่ทันเห็นอารมณ์ไม่ทันเห็นความคิดจะไปเห็นเวทนาโดยเฉพาะทุกขเวทนานี่มันยาก เพราะส่วนใหญ่พอเห็นแล้วเนี่ยคิดว่าเห็นนะแต่สุดท้ายเข้าไปเป็น คิดว่าดูมันแต่ว่าถูกมันดูดไป เพราะว่าเวทนานี่มันมีความสามารถในการดูดนะ ดูดจิตหรือครอบจิตมากถ้าไม่มีสติมีความรู้สึกตัว ที่มีกำลังเพียงพอ วิธีในการวิธีรับมือความเจ็บปวดวิธีนึงก็คือมีสติ ถ้าไม่มีสติเห็นเวทนาก็มาเห็นจิต เห็นใจที่มันบ่นโวยวายตีโพยตีพายเวลามีความปวดเกิดขึ้น พอใจมันสงบนะเวทนามันก็ แม้จะไม่หายนะแต่มันก็จะเหลือแต่เวทนาทางกายไม่มีเวทนาทางใจ อันนี้เป็นสิ่งที่นักปฏิบัติควรฝึกนะ แต่ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกไม่ค่อยเห็นความสำคัญเท่าไหร่ คิดแต่จะเอาความสงบ พอมันเจ็บพอมันปวดก็หวังพึ่งยา คิดว่ายาจะเอาอยู่ แต่ว่า ความเจ็บป่วยเนี่ย ถ้าเกิดว่ามัน ป่วยหนักๆนี่ยาก็เอาไม่อยู่นะ แต่ถ้าเรามีสติ มีกำลังของสติ มันก็ใช้สติเนี่ยดู เวทนาหรือดูเวทนาไม่ได้ก็ดูจิต สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือถ้าดูเป็นมันก็จะ ป่วยกายแต่ใจไม่ป่วย ไอ้ที่ทุกข์มากๆเนี่ยเพราะว่า ใจมันป่วยด้วย หรือใจมันทุกข์ด้วย นี่เป็นวิชาที่สำคัญนะ แล้วมันจะเกิดขึ้นได้เนี่ย มันต้องฝึกนะฝึกที่จะ ยอมรับ ยอมรับใจที่มันโวยวายใจที่มันตีโพยตีพาย ถ้าเราฝึก ฝึกสติปัฏฐานดีเนี่ยนะ ว่ามันก็ช่วยนะ ป่วยกายแต่ใจไม่ป่วย เห็นความปวดแต่ไม่เป็นผู้ปวด อย่างที่หลวงพ่อคำเขียนได้เคยพูดว่าเนี่ย ความปวดมันไม่ได้ลงโทษเราความเป็นผู้ปวดต่างหากที่มันลงโทษเรา ความปวดมีไว้เห็นมีไว้เป็น มีไว้เห็นไม่ใช่มีไว้เป็น คนฟังก็ฟังเฉยๆผ่านไปไม่คิดที่จะฝึก ในเวลาอากาศร้อนเนี่ยมันเป็นโอกาสดีนะที่เราจะเอาความร้อนมาเป็นอุปกรณ์สอนธรรม เออมัน กายมันร้อนยังไงใจไม่ร้อน หรือถ้ามันร้อนถ้าใจมันร้อนอ่ะก็ยอมรับใจที่ร้อนได้ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นแผนสอง แผนแรกคือว่า ฝึกแล้วเนี่ยนะ มันร้อนแต่กายใจไม่ร้อน แต่เกิดว่า วิชานี้ยัง ทำได้ไม่ดีพอ เพราะว่ากายร้อนใจก็ร้อนด้วย ก็ยัง มีโอกาสใช้แผนสองนะคือ ร้อนก็รู้ว่าร้อน ใจหงุดหงิดก็รู้ว่าหงุดหงิด ยอมรับมันได้ หลายคนเนี่ย พอยอมรับตรงนี้ไม่ได้นี่มันทุกข์มากนะ มีนักปฏิบัติบางคนเนี่ย ก็เชื่อว่าถ้าการเจริญสติหรือการทำสมาธิดีพอเนี่ย เวลาป่วยเนี่ยมันก็จะป่วยแต่กายแต่ใจ ไม่ปวดด้วย แต่ว่าพอ ปวดหนักๆนี่ มันไม่ใช่แค่กายปวดอย่างเดียวใจก็ปวด นะใจก็หงุดหงิดใจก็ เกิดความ โวยวายเกิดอาการ คร่ำครวญขึ้นมา แต่เนื่องจากคาดหวังว่าการปฏิบัติจะช่วยทำให้ใจนี้ไม่ไม่ ไม่ทุกข์ ใจไม่ปวด คาดหวังว่าการปฏิบัติจะทำให้ป่วยแต่กายใจไม่ป่วยแต่พอกายมันป่วย แล้วใจมันปวดด้วย ผิดหวังนะเสียใจเกิดความหงุดหงิด คนธรรมดานี่เขา ป่วยใจเพราะว่ากายมันทุกข์ กายทุกข์ใจก็เลยทุกข์ตาม นี่คนธรรมดานะ เรียกว่าเจอลูกธนูสองดอก ปวดกายแล้วก็ปวดใจ เพราะไม่ได้ฝึกมาไปยึดกายว่าเป็นเราเป็นของเราไม่มีสติ กายปวดใจก็เลยปวดไปด้วยเจอลูกธนูสองดอกแต่นักปฏิบัติธรรมบางคนนี่ พอกายมันป่วยกายมันโวยวายกายมันแสสาย ก็เกิดความทุกข์ขึ้นมานะว่าทำไมใจเราเป็นแบบนี้ ทำไมใจเรา มันไม่นิ่งทำไมใจเรามันยังปวดอยู่ เกิดความผิดหวังเกิดความรู้สึก คับแค้นใจ ที่การปฏิบัติไม่ช่วยเลย อันนี้เรียกว่าเจอธนูดอกที่สามนะ คนธรรมดานี่เขาไม่เจอแบบไม่เจอธนูดอกนี้เพราะว่าเขาไม่ได้คาดหวังจากการปฏิบัติเพราะเขาไม่สนใจปฏิบัติ ตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีแค่ ป่วยใจเพราะกายป่วย แต่ว่านักปฏิบัติเนี่ยถ้าวางใจไม่ถูกเนี่ย พอใจป่วยแล้วก็เสียใจ ผิดหวังทำไมปฏิบัติแล้วยังมีความรู้สึกแบบนี้ทำไมปฏิบัติแล้วยังมี ใจป่วย ป่วยทั้งกายป่วยทั้งใจ นี่เรียกว่าทุกข์ประเภทที่ เหมือนกับธนูดอกที่สามเนี่ย ก็เลยกลายเป็นว่าทุกข์กว่าคนอื่นนะทุกข์กว่าคนที่ไม่ปฏิบัติ อันนี้พ่อเขาไม่ได้ฝึกนะฝึกว่า ในการปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้ว่ามันจะต้องลงเอยด้วยการที่ใจสงบ กายปวด ใจอาจจะไม่สงบก็ได้ ก็ดูมันก็เห็นมันยอมรับมัน นะ ไม่ได้คาดหวังว่า ปฏิบัติแล้ว ใจจะไม่ทุกข์ ใจจะสงบ งั้นการฝึกดูใจเห็นจิตตามความเป็นจริงนี่สำคัญนะไม่ว่ามันจะสงบไม่สงบ ก็รู้ อันนี้เป็น วิชา การฝึกจิตที่คนส่วนใหญ่มองข้าม คนส่วนใหญ่ก็ไม่สนใจฝึกจิตอยู่แล้วแต่ว่าคนที่ฝึกจิตนี่ก็จะ มาฝึกเพื่อจะให้ใจสงบเวลากายมันทุกข์ แต่ไม่ได้เตรียมแผนสองไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าใจมันทุกข์ กายทุกข์ไม่พอใจก็ทุกข์ แล้วจะอยู่กับกายที่ทุกข์อยู่กับใจที่ทุกข์ยังไง แต่ถ้าเรามีสติดีพอนะมันก็เห็นนะเห็น การเห็นหรือการรู้ซื่อๆนี่มันช่วยได้เยอะ เหมือนกับที่พูดเมื่อวานเนี่ย ผู้ใหญ่คือพ่อหรือปู่รวมทั้งผู้ใหญ่คือพ่อและปู่ ดูเด็กนอนดิ้น เด็กสองขวบนอนดิ้น กลางศูนย์การค้าร้องโวยวาย แต่ผู้ใหญ่ก็ดูเฉยๆ ไม่ได้ว่าเด็กด้วยนะว่าทำไมร้องส่งเสียงดัง ไม่อายผู้อายคนบ้างไม่มีก็ ดูเด็กร้อง ด้วยความเมตตา เด็กจะร้องก็ร้องไป แต่ว่าไม่ ไปต่อว่าเด็ก ไม่ห้ามเด็ก แล้วก็ไม่ได้ปรนเปรอ ในการดู แบบนี้ ดูด้วยใจที่สงบ ดูด้วยใจที่มีเมตตาเนี่ยใจที่นิ่งเนี่ยอันนี้มันสำคัญมากนะในการ มาใช้ดูความคิดและอารมณ์ แล้วถ้าเราฝึกดูแบบนี้เนี่ย เราก็จะ สามารถรับมือกับ สิ่งต่างๆที่ไม่ถูกใจที่ผ่านเข้ามาในชีวิต รวมทั้งความเจ็บป่วยซึ่งจะต้องเกิดขึ้นกับเราในวันข้างหน้า ผู้คนนี่ไม่ค่อยได้สนใจนะการที่จะ ฝึกสติเพื่อรับมือกับ ความเจ็บปวด โดยเฉพาะเมื่อถึงระยะท้าย อาจจะฝึกเรื่องการปล่อยวางปล่อยวาง คนรักปล่อยวาง ทรัพย์สิน ปล่อยวางลูกปล่อยวางงานการ เพราะว่า เมื่อตายมันก็สูญหมด อันนี้ว่ารู้จัก ยอมรับความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก แต่ความตายนี่มันมีสองด้านนะหนึ่ง พลัดพรากจากสิ่งที่รักสองประสบกับสิ่งที่ไม่รัก ในด้านหนึ่งเราก็เรียนรู้ที่จะปล่อยวางไม่ยึดติดสิ่งที่รัก ลูก หลาน คนรักพ่อแม่ เงินทองทรัพย์สมบัติ เพราะจะต้องสูญเสียมันไปแต่ว่าเราต้องเจอกับสิ่งที่ไม่รักนะสิ่งที่ไม่รักอย่างนี้คือ ความเจ็บความปวด ถ้าเราไม่ได้ ฝึกวิชานี้เลยว่าจะรับมือความเจ็บความปวดยังไง ไปคิดว่า ถ้าปวดแล้วเดี๋ยว ยาเอาอยู่ หรือ บางคนเนี่ยสนใจการทำสมาธิก็คิดว่าเออเดี๋ยวสมาธิเอาอยู่ แต่ลืมแผนสำรองแผนสองนะว่าถ้าเกิดสมาธิเอาไม่อยู่ ใจไม่สงบใจมันโวยวายตีโพยตีพายจะรับมือกับมันยังไง แต่วิชาที่จะช่วยรับมือกับมันได้คือการเห็นมันนะเห็นเห็นซื่อๆเห็น แบบรู้ซื่อๆ ไม่ผักใส นะ ยอมรับอย่างที่มันเป็น อันนี้มันเกิดขึ้นได้ เหมือนคนเคยเล่านะคนที่เขา ผิดหวังมากที่ความโกรธเนี่ย มันค้างคาใจเป็นวันทั้งๆที่ ตามลมหายใจทำอานาปาก็แล้ว เดินจงกรมก็แล้ว ภาวนาพุทโธก็แล้ว หรือว่า บริกรรมว่าโกรธหนอโกรธหนอ แต่มันก็ยังโกรธ นะกับคนบางคนอยู่ ทำเท่าไหร่ก็ไม่หายโกรธแล้วก็เสียใจมากทำไมการปฏิบัติของเราไม่ช่วยเลย ไหนว่าปฏิบัติแล้วใจจะสงบ แต่พอถึงจุดหนึ่งความโกรธมันเกิดขึ้นมากก็ ก็มีเสียงดังขึ้นมาว่าเออ เธอโกรธก็ได้นะ โอเคนะถ้าเธอจะโกรธนะเพราะคนที่เจอแบบเธอก็ต้องโกรธเหมือนกัน ปรากฏว่าความโกรธมัน หายวูบไปเลย นั่นคือการเห็นความโกรธนะยอมรับความโกรธ ยอมรับอนุญาตมันเกิดขึ้นได้พอยอมรับอนุญาตมันเกิดขึ้นได้มัน มันก็ จรหรือลาจากไปเลย อย่าไปคิดว่าการปฏิบัติจะช่วยทำให้เราจิตสงบนะ บางครั้งใจมันไม่ยอมสงบ แต่มันก็มีแผนสองอยู่นะก็คือว่าสงบก็รู้ว่าไม่สงบ โวยวายก็รู้ว่าโวยวายแต่ไม่แสดงออก เหมือนกับเห็นเด็ก ดิ้นกรีดร้อง นะจะเอาโน่นเอานี่ให้ได้ เพราะคิดว่า พ่อหรือปู่นี่จะยอม เพราะว่าทนเสียงดังของเด็กไม่ได้ แต่ว่าที่ไหนได้นะผู้ใหญ่เฉย จะร้องก็ร้องไป แต่ว่า ผู้ใหญ่ก็แค่ดูซื่อๆ ฝึกวิชานี้นะกับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นในใจไม่ใช่เฉพาะกับ เด็กกับลูกกับหลาน ทำงี้กับจิต ทำงี้กับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น มันโวยวายตีโพยตีพายก็เห็นมัน นะ เพราะนั้นเนี่ย จึงบอกว่าเนี่ย อากาศร้อนแบบนี้เนี่ยมันก็มีประโยชน์นะ มันเป็น มันเป็นสถานการณ์ที่ช่วยให้เรา ได้มาเรียนรู้เรื่องการดูจิต ก็ต้องเรียนรู้จากความทุกข์นั่นแหละ แล้วก็จะเข้าใจเรื่องอริยสัจสี่นะอริยสัจสี่มันไม่ใช่เข้าใจด้วยการคิดนะ แต่เข้าใจจากการที่เราได้มาดูใจของเรา เหตุแห่งทุกข์เนี่ย ถ้าความทุกข์กายเนี่ยก็เกิดจากอากาศแต่ถ้าเป็นความทุกข์ใจเนี่ย ก็เกิดจากใจที่ ไม่ยอมรับ สิ่งที่เกิดขึ้นเกิดจากใจที่ไปยึด กายว่าเป็นกูเป็นของกู หรือเกิดจากการที่ไปยึดความร้อนว่า เป็นเราเป็นของเราแทนที่จะเห็นความร้อนก็เป็นผู้ร้อน ไอ้ตัวนี้แหละที่ทำให้ทุกข์นะ ไม่ได้ทำให้กายทุกข์แต่ทำให้ใจทุกข์ สมุทัยตรงนี้ นี่เข้าใจเรื่องอริยสัจสี่ก็จากการมา อาศัยอากาศร้อนๆแบบนี้แหละ นั่นถือว่าเป็นอุปกรณ์สอนธรรม ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราดีเสมอนะแม้อากาศร้อนหรืออากาศหนาว อยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นประโยชน์ของมันหรือเปล่า งั้นแทนที่จะบ่นโวยวายตีโพยตีพาย แล้วก็ทุกข์เปล่าๆก็เออเห็นความ ใจที่มันบ่นโวยวาย นะ ให้ความร้อนสอนธรรมแก่เราบ้าง